ใช่ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาให้ขอใช่ค่ะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแม่อาร์ตทำไมขนลุกปฏิบัติด้วยตัวเองนะคะพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้แล้วว่าไม่ให้เชื่อเพราะว่าคนนั้นเป็นครูอย่างกับแม่อาร์ตเนี่ยไม่ต้องเชื่อ นะคะแค่ฟังไว้อย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้านไม่ต้องเชื่อนะคะ สิ่งที่จะทำให้พวกหนูอย่างลงมั่นในคำสอนพระพุทธเจ้าก็คือว่าฟังธรรมจากที่แม่อาร์ตพูดแล้วเข้าใจไหมถ้าเข้าใจนะคะแล้วเราเอา ประพฤติปฏิบัติดูนะคะเห็นเป็นปัจจตังเมื่อไหร่นะคะพวกหนูจะเชื่อคำสอนอย่างลงมั่นในคำสอนพระพุทธเจ้าจะมีศรัทธาเองไม่ต้องมาศรัทธาแม่อาร์ตนะคะศรัทธาพระพุทธเจ้าได้เลยนะคะเพราะแม่สิ่งที่แม่อาร์ตเอามาไม่ใช่คำของแม่อาร์ตเองแม่อาร์ตแค่นำไปใช้แล้วได้ประโยชน์นะคะไปศรัทธาที่พระพุทธเจ้าได้เลยนะคะแล้วก็แม่อาร์ตก็แค่เป็นผู้ถ่ายทอดนะคะการนักนำมรรควิธีมาใช้แค่นั้นเอง แล้วพอเราฟังธรรมเข้าใจนะคะเราจะสามารถใช้ชีวิตได้ดีขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเป็นปัจจตังเฉพาะตนนะคะ ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นยังไงก็คือความทุกข์น้อยลงนั่นแหละค่ะความสุข ก็มากขึ้นด้วยแต่สุขส่วนใหญ่จะอยู่ที่อุเบกขาซึ่งปราณีตกว่าสุขทั่วไปนะคะทำได้จะเห็นเองเป็นปัจจตังจริงๆนะคะลองเอาไปใช้ดูค่ะ